เคยบอกหลาย
ตัวไหนไหนไหนโอ้19ใช่ไหม
นี่เห็นบ่
เห็นอะไรลูก
เห็นหยังน้อบัดนี้
เห็นเลย
ตัวไหนลูกตัวไหน
ตั้งขึ้นดีๆไหมลูก
เห็นหยังครับ
เห็นบ่เพิ่นว่า
เห็นบ่เห็นบ่ทันได้เห็นแล้ว
19
196ไปเอาตัวเก่าใส่
ฮะ อีหยังก่อคุณตัง
เอาคือมี 196ลูก
เอา 19
ใส ใสมันแม่นอีหลีบ่
ไปเอาตัวเก่าตัวใส่
ฮะ
196นะเพิ่นเขียนเพิ่นพิมพ์
มันพิมพ์ขึ้น
ที่แรกเป็น91อัน91
เอาพิมพ์เองก็เป็นบ่
แต่กี้คือพิมพ์
อืม
มันพิมพ์เองเพิ่นนั่นแหละ
เอ้า ผู้เก่งแท้บัดนี้
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเด้บ่ได้บอกบ่ได้หยังเด้เราจับกลับมาแล้วสิ
เอา
อัพตัวใดมันจะออกอีหลี
เฮ็ดเอง
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวใดกันแน่ลูกบอก FC เพิ่น
ตัวใดก็ครับ
ของน้องขุนตังนะครับที่
ใส่ล่ะบ่ทันได้เห็นอยู่
196
19
196
ฮะ
196ว่าซั่น
เอาบ่ได้ยินวะ
196พี่น้องค่ะ อีกครั้งนะคะ ทางเพจทางช่องขอให้มานะยายตามหนู
บอกมาอีกแล้วว่า 196
196
อยู่ คุณพิสมัย
เอา
น้อยวันนี้
196นำหาเพิ่นน่ะหลงปากเว้า
น้อยน้อยมื้อนี้จ้ะ
ครับผมเพิ่นบอกนำแม่เพิ่น
เอาคุณแม่ย้ำตัวเลขนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 เนาะ ย้ำตัวเลขให้หน่อยค่ะ ตัวไหน น้องบอกตัวไหน
191
191
คุณตังบอกว่า191
ค่ะ
ไปตุนว่าซื้อแล้วบ่
191 เด้อพี่น้องนะคะตัดเลนก็จะ
ร้านค้าเนี่ย
191
เป็น 1991
ไปร้านค้านะ ไปตามไปร้านค้าได้ไหม
ไปเขาก็
เนาะ
สิเป็น 11พร้อม
ถามมัน
แล้วก็ 11 นะคะ
ไปไหมไปร้านค้า
เพิ่นเว้าเองเพิ่นเด้
ไป
ตาผมจาก91แต่ว่าผมได้ยินเมื่อ
ครับ
191
กี้19ใช่ไหมครับผมได้ยินกับหู
จ้าเพิ่นว่า
สองโตอันนั้น
ครับ
บัดนี้เพิ่นได้ว่า
เอ็นขึ้นได้ไหมเอ็นจักหน่อยครับเอ็น
ยาย เฮ็ดเองเพิ่นสิบ่
เพิ่นให้สามโต
ก่อนคือ
บอกอีตุน
ครับ
อ๋อ
ละอีตุนนี่ล่ะอีเจ้ามาถามอันเขาอ่ำนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
อีตุนนี่ล่ะ
นี่ล่ะ น้องขุนต่างบอกตัวนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นตัวเลขของน้องขุนตังนะคะท่านผู้ชม
ไปซื้อหมู่บ้านนี่ ไปหมู่บ้านนี่ดิ
ครับ
จ้า
ไม่ได้ไปหลายมื้อได้ไปซื้ออันนั้นมาให้เพิ่นแคบหมู
หมุนมาทางนี้อีกนิดนึงครับ
ไม่เพิ่น
ครับ
เห็นอยู่บ่ค่ะ
ครับ
ครับครับเอาให้ได้เห็นทุกช่องเลยครับ
น้องขุนตังว่าจะได้ก่อแม่
น้องขุนต่างว่า19
ค่ะ
ลงท้ายมันก็ว่า1
มีเว้นวรรคพร้อมเนาะ
1จ้ะเพิ่นมีเว้นวรรคพร้อมจั่งซี้แหม19แล้วก็1
ค่ะ ค่ะอันนี้งวดนี้เนาะ
งวดนี้
เพิ่นบอกว่าจะได้ก็แม่
เพิ่นบอกว่าอันหวยสิออก19 191
สิให้ถือหมดบ้านบอกว่าซั่น
สิให้ถูกเบิดบ้าน
อันนี้น้องเว้าเองแม่นบ่ค่ะ
สิบอกเขาเจ้า อันนี้น้องเว้าเองบ่ได้บอกบ่ได้เว้าอิหยัง เพิ่นเว้าเองเพิ่น
อืม
ยายก็มีแต่ไปเลี้ยงงัวนี่ล่ะ ใส่สูทเลี้ยงงัวคือเก่า
พาไปซื้อนั่นหมู่บ้านเขาถาม
ครับ
เขาถามว่าจังได
บักเมย
ตัว
พ่อ
บักเอียง
ไหนครับ